ในมังงะโคตรดีเลย แล้วแฟน Dandadan หลายๆ คนเขาก็ให้นิยามอะนะ ว่า Dandadan เป็นงานวาดที่แบบโอ้โหมันโคตรเทพเลยพี่ อาจจะเป็นเพราะว่าตัวซีรีส์มันมี detail ที่เยอะมาก การจะวาดให้รายละเอียดเท่านั้นเนี่ย มันก็เป็นไปไม่ได้ ตัวทีมงานอาจจะต้องเลือกนะครับ เพื่อประหยัดอะไรหลาย ๆ อย่าง ในทรัพยากรที่มันจะต้องใช้ในการ์ตูนเรื่องหนึ่งอะไรเงี้ยเขาก็เลยเลือกไปลงทุนกับงาน movement ต่าง ๆ มากกว่า แต่เอาจริง ๆ นะ ผมจะติดไอ้เรื่องงานภาพอย่างเงี้ย เฉพาะ scene talk อะเพราะว่าพอยืนคุยกัน 2 คนมัน movement มันน้อยแล้วไง ผมพระเอกเหมือนเป็นแผ่น solid สีน้ำตาลปื๊ดหนึ่งของนางเอกเหมือนเป็นแผ่นสีแดงสีน้ำตาลปื๊ดหนึ่งเสื้อสีชมพูก็ชมพูปึ๊ดไม่มี detail รายละเอียดไม่มีอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะทำให้ผมรู้สึกติดใน scene talk scene เบาๆหน่อย แต่พอมันเข้าไปแบบอย่างไป scene action ตอนท้าย EP 1อะผมรู้สึกว่าโอ้โหไม่ติดแล้ว เออ พอมันเข้าปั๊บมันไม่ติดแล้ว